ใช้แล้วครับดีจริงพี่บายขอบคุณนะครับใครใช้ดีจริงเป็นยังไงบ้างนะครับเพื่อนๆครับมา น่าจะถึงวันนี้ นะครับนี่พี่บายการันตีแล้วใช้แล้วดีจริงใครใช้ดีจริงอยู่นะครับพี่น้องนะครับ FC มีสุวรรณคนรักไก่ชนนะครับใครเคยสั่งแบบเซ็ตนะครับแบบปีกไปใช้นะครับของดีจริง นะครับใครใช้อยู่บ้าง นะครับมีใครใช้อยู่บ้างเอาไปแล้วใช้ได้ผลจริงไหมนะครับเพื่อนๆเอาไปใช้ได้ผลดีไหมหรือใช้ไม่ได้ผลหรือไม่ดีข้อดีนะครับ พิมพ์มาได้เลยนะครับพิมพ์มาได้เลยครับใช้แล้วดีจริงเห็นผลเร็วนะครับผมใช้แล้วรักษาหายจริงขอบคุณนะครับใช้แล้วดีจริงขอบคุณทุกท่านที่มาการันตีเนี่ย ถามคนที่เขาใช้แล้วมันหายจริงนะครับ ขอบคุณนะครับใช้แล้วดีจริงสมชื่อแนะนำขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณพี่น้องทุกคนที่การันตีให้ผมนะครับไม่ใช่หน้าม้านะครับไปถามได้เลยครับหน้ายังไม่เคยเจอกันเลยนะครับแต่เขา ฟังแล้วเขาลองเอาไปใช้ในสิ่งที่ผมนำเสนอ ผมจะลองทำก่อนทุกสิ่งทุกอย่างผมจะเทสจะทำทุกอย่างโดยที่ ไม่ไปบอกใครทำจนสำเร็จแล้วมั่นใจแล้วสำเร็จแล้วมั่นใจแล้วใช้ได้จริงเหมือนดีจริงทุกตัวเนี่ยสี่ชิ้นที่ผมให้คอเนี่ยมันคือเป็นเซตเขาเรียก เซตของต้องใช้นะครับเซตของต้องใช้ผมใช้หมดไป 2-3 ชุดแล้วครับพี่พนากรขอบคุณนะครับคือโรคขาอ่อนฉีดได้ไหมได้พี่ ถ้าไม่ดีจริงผมไม่จำเป็นต้องสั่ง ลงเยอะๆหรอกครับของพี่ใช้งานได้จริงขอบคุณนะครับผมสั่งมาเข้าไปชุดที่4แล้วโอ้ขอบคุณมากนะครับขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับขอบคุณนะครับแบบฉีดใช้ได้ใช้ดีจริงขอบคุณครับ โรคขาอ่อนสบายมากครับ ฉีดกระหยอดคู่กันเลยพี่หนาว นะครับนอนอยู่นี่ หายนะครับผมว่า นอนอยู่อะนอนอยู่เนี่ย พี่เช้านะเช้าหนึ่งเข็ม เย็นๆจะเริ่มดีขึ้นเย็นพี่ซ้ำอีกเข็มหนึ่งแล้วพี่ดูพรุ่งนี้ ไก่ลุกเฉยเลยเว้ย ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับอัศจรรย์นะ ดีจริงใช้ดีมากผมสั่งมาแล้วใช้ช่วยไก่รอดมาหลายตัวขอบคุณพี่จตุรวิทย์นะครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับยาฉีดใช้ดีมากครับแต่ต้องระวังตอนเปิดฝาครับเปิดไม่ระวังฝาหลุดใช่ครับเขย่าก่อนใช้นะครับเขย่าก่อนใช้ตัวฉีดของดีจริงเขย่าก่อนใช้นะครับมันจะเป็นน้ำขาวตัวนี้จะเป็นตัวนำเข้าเขย่าก่อนใช้นะครับอย่าลืมว่าเขย่าก่อนใช้นะครับ มัน น้ำมันจะหนืดๆหน่อยนะครับข้อดีข้อเสียมันจะหนืดแต่ข้อดีคือมันหายจริงแต่ตัวที่ผมนำเข้ามาเนี่ยเขย่าก่อนใช้แต่ต้องใช้เข็มหัวใหญ่เท่านั้นนะครับ ไก่ซึมๆฉีดเมื่อคืนตอนเช้าดูปกติเลยดีจริงสมชื่อครับพี่บิวขอบคุณนะครับ ยาฉีด นะครับขอบคุณนะครับขาอ่อนลุกไม่ขึ้นใช้ตัวไหนตัวฉีดตัวหยอดนะครับเนี่ยที่หน้าอกผมอ่ะมันจะมีเซ็ตตะกร้าข้างบนอ่ะ นะครับผมแนะนำให้เอาเป็นเซ็ตนะครับ4ชิ้นนะครับ5ใบแดงมันฟรีส่งแถมเข็มหัวใหญ่ด้วยถ้าซื้อเป็นชิ้นมันจะเสียค่าส่งเป็นชิ้นชิ้นละ30ผมไม่แนะนำนะผมไม่แนะนำเอาไปได้ชิ้นหนึ่งถามว่าที่เราซื้อ2ใบแดงนะครับต้องเสียค่าส่ง30นะครับ ไก่ 2-3 เดือนกินได้ฉีดได้ครับมันมี2ตัวนะรักษาเนี่ยตัวหยอดตัวฉีดนะครับหาย ดีจริงครับ จากนอนจะตายตอนนี้หายดีแล้วขอบคุณนะครับพี่การนะครับใช้ดีจริงแล้วหายเนาะ ยาดีจริงแบบฉีดช่วยชีวิตไก่ที่ซุ้มรอดทุกตัวขอบคุณพี่หงทองอยุธยานะครับ ถ้าพี่อยู่ไม่ไกลเจ็บป่วยด่วนพี่วิ่งมาเอาที่บ้านผมได้เลยนะพี่นะ ครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมันการันตีด้วยปากต่อปากของคนใช้นะครับมันการันตีด้วยปากต่อปากนะครับคนเราเนี่ยต่อให้เราพูดน้ำไหลไฟดับเข้าไปใช้ไม่ได้ผลแม่งก็ไม่มีประโยชน์ จริงป่ะเอาในสิ่งที่ผมพูดเรื่องจริงนะอะไรที่มันเอาไปใช้แล้วเขาเห็นผลเขาได้ประโยชน์เขาเสียเงินนะครับเขาเสียเงิน ไก่เขาหายอ่ะไม่อ่ะเขาเสียเงิน100 200อ่ะไก่เขาตัวเป็นหมื่นเป็นแสนอ่ะไก่เขาหายอ่ะเขาไม่นอกใจเราหรอกแล้วเขาไม่นอกใจไปใช้ตัวอื่นด้วยเขากลัวไก่เขาตุยเพราะฉะนั้นเวลาไก่เขาเจ็บป่วยขึ้นมาปุ๊บเขานึกถึงเลยดีจริงเขาจะท่องอยู่ในใจเลยดีจริงของพี่เบิร์ดสองมีทุวัน จริงป่ะ อ่ะจริงๆไหมผมมันเหมือนไก่ป่วยเนี่ยใครก็ต้องนึกถึงผมนะชั่วโมงนี้ ถ้าเกิดป่วยเหงาหงอยซึมหวัดหน้าบวมนะครับตานมูกนะครับตานมูกคอดังนะครับนอนเป็นนิวคาสเซิลอะอีวา นะครับ ถ้าลองนะใช้ตัวอื่นไม่หายนะครับย้ำว่าไม่หายลองเปลี่ยนมาใช้นะครับลองเปลี่ยนมาใช้ดีจริงนะครับดีจริงของสองมีสุวรรณดูนะครับลองไปดูหน้าช่องผมอะที่ผมลงไว้นะครับหน้าช่องนะครับ จะได้เห็นเลยว่าโอ้โหพี่เบิร์ต สภาพนี้ ไม่น่ารอด ทำไมรอดนะครับสภาพนี้ไม่รอดแต่ทำไมรอด นะครับเมื่อก่อนผมก็ไม่คิดว่ามันจะดีขนาดนี้นะครับเมื่อก่อนผมไม่คิดว่ามันจะหายหนักๆจะหายขนาดนี้นะครับผมลอง test ตัวหนักๆแล้วมันหายนะครับ ถ้าไอ้ป่วยเล็กๆน้อยๆเนี่ยโอเคนะครับใช้หายมันเป็นเรื่องปกตินะครับแต่ที่มันไม่ปกติคือนะครับมันเป็นหนัก นะครับและจำหน่ายนะจำหน่ายตุยเลยนะครับเป็นหนักจำหน่ายตุยแต่ ใช้ดีจริงแล้วหายนะครับ ใช้ดีจริงแล้วหาย เมื่อก่อนผมก็ใช้ครับหลอดเดียวฟื้นขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ คือพอมันหายพอผมใช้เคสหนักๆหนักๆแล้วมันหายเฮ้ยเพื่อนผมเพื่อนฝูงผมเอาไปใช้แล้วมันหาย ผมก็เลยเฮ้ยมันดีจริงนี่หว่า ก็เลยนำเข้าเลยพี่